แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยัง
พี่วิ เสียงดังทำไมเจ็บ ฉันตกใจ
ลูกวิ ไหนลูกวิบอกแม่สิว่าหายไปไหนมาทั้งคืน
คุณแม่อย่าดุวิสิครับ วิกลัว
แม่ไม่ได้ดุ แต่ลูกวิบอกแม่มาสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นหนูหายไปไหนมา
วิ
นี่ พ่อเลี้ยงพงอินเนี่ยมันทำอะไรลูกหรือเปล่าไหนบอกพ่อมาสิ
เขา คือเขา คือเขา
อ้าวไม่ต้องบอกก็ได้ ถ้าพ่อเลี้ยงพงอินมันทำแบบนี้แล้วก็ ลูกของพ่อเสียหายมันจะปฏิเสธไม่รับผิดชอบไม่ได้
พ่อคะพ่อ พ่อเลี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลย พ่อเลี้ยงไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อ พ่อเลี้ยงไม่ทำอะไรพี่เลย เจ้าพระคุณ ขออย่าให้เขตชัยมันปากโป้งเลย ไม่งั้นจะต้องตายแน่ๆเลยอะ
ป้าว้าย
โอ๊ย
คุณมนท่านกลับมาแล้วป้าช่วยไปถามแกหน่อยได้ไหม
ทำไมทำไมทำไมเดี๋ยวก็ทำให้หรอกแล้วทำไมทำไม
จ้า
มีอะไรกันเหรอจ๊ะ
เออไม่มีอะไรหรอกค่ะคุณวิอีนางมารีมันแสไม่เข้าเรื่องอะค่ะ
เปล่านะคะมารีแค่อยากรู้ว่าทำไมทำไมคุณมนถึงได้สั่งให้ไม่ลบรอยตรงฝาผนังอะค่ะ
รอยอะไรเหรอจ๊ะ
นี่ค่ะเลยตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นคุณนวลท่านบอกว่าตอนที่ก่อนไปต่างประเทศเนี่ยคุณมนสั่งว่าห้ามลบรอยเนี้ยทิ้ง มาริก็สงสัยสงสัยจริงๆอะค่ะว่าทำไม
เรื่องของเทวดานี่คิดข้าไม่เกี่ยวมีอะไรจะ ก็ไปทำเลย
ก็
ไป
อยากรู้อ่ะเอ้
ไปไปจากนี้อย่าผิดทิศไป
ย เฮ้ย
เอาไว้ปีตัวสูงเท่านี้เมื่อไหร่ คุณมนถึงจะมีงานให้ปีทำ แต่กว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยมันคงอีกนานนะ ยังไงปีอย่าลืมสัญญาคุณมนกันแล้วกัน
ค่ะ ปีไม่มีวันลืมหรอกค่ะ
เมื่อก่อนคุณมน ดีกับปีเหลือเกิน แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ถึงได้กลายเป็นคนใจร้ายอย่างนี้
หลบมาวางแผนอะไรอีกเหรอฮะ
เปล่าค่ะ
เปล่า แล้วมาทำท่าทางแบบนั้น นะ ดูสิ ฉันเกือบจะลืมไปแล้วจริงๆนะเนี่ย ว่าไง ยายเด็กน้อย จำได้บ้างไหม ว่าเคยสัญญาอะไรกับฉันไปบ้าง
สัญญาที่เคยให้ไว้กับผู้มีพระคุณ ปีไม่เคยลืมหรอกค่ะ
งั้นน่ะ งั้นไหนลองบอกมาสิว่า ตอนนี้ เธอก็ตัวสูงขนาดนี้แล้วเนี่ย จะทำงานชดใช้เงินสิบบาท ที่ฉันเคยให้ไว้ยังไง
ปียินดีทำทุกอย่าง แล้วแต่คุณมนจะบัญชาค่ะ
จริงเหรอ ทุกอย่าง แล้วแต่ฉันจะบัญชา งั้นเหรอ
คุณมน คุณมนทำอะไรคะ
จะกลัวทำไมล่ะ ในเมื่อฉันทำอะไร เธอก็ต้องเต็มใจอยู่แล้วนี่ จริงไหม ทำไมล่ะ
คุณมน อย่านะคะคุณมน จะทำอะไรคะคุณมน
ฮะ
คุณมนอย่าค่ะ
หืม
คุณมน
ทานโทษค่ะเออเออสะอาดไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะเออสะอาดสาบานได้นะคะว่าไม่รู้ไม่เห็นว่าคุณวิกับคุณมนต์กำลังจิ๋วจีอะไรกันอยู่อะค่ะไม่เห็นจริงๆค่ะ
ประสาทคะ อย่าพูดจาเพ้อเจ้อสิคะ
<laughs> แหม อะไรกันคะคุณวิ <laughs> ไม่ต้องเขินสะอาดหรอกค่ะ ไหนๆอีกหน่อยคุณวิกับคุณมนต์ก็ต้องแต่งงานกันแล้วจะต้องเขินอะไรล่ะคะ <laughs> เออ เชิญคุณวิกับคุณมน พอดรักกันตามสบายนะคะสะอาดไม่เป็นก้างขวางคอแล้วล่ะค่ะ <laughs>
นี่ใช่ไหม สิ่งที่เธอต้องการ
อะไรคะ
อะไรคะงั้นน่ะ ฉันคิดอยู่ตั้งนานนะว่าเธอจะมาแอบอ้างเป็นวิดาทำไม ฉันนี่มันโง่จริงๆ ทำไมถึงนึกไม่ออกนะว่า สิ่งที่เธอต้องการ มันก็คือ ตัวฉันไง
คุณมน ปีไม่เคยคิดอะไรแบบสีอย่างนั้น
อ๋อ ใช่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 ขอโทษที ฉันยังพูดผิดไปหน่อย ที่จริงควรจะพูดว่าสิ่งที่เธอต้องการ ก็คือสมบัติของมหาทเวศต่างหาก แล้วจะมีทางไหนที่จะง่ายไปกว่าการที่เธอหลอกคุณแม่ของฉัน ให้ท่านหลงเชื่อ คิดว่าเธอคือวิยดา แล้วเธอก็ให้ท่านจัดการ ให้เธอแต่งงานกับฉันไง
แผนการชั่วอะไรอย่างเนี้ย มีแต่คุณมนเท่านั้นแหละค่ะ ที่คิดได้
เปียฉัตร เธอกล้าย้อนฉันเหรอฮะ ผิดหวังมากสินะ ที่ฉันดูคนอย่างเธอออกว่าเธอเป็นคนแบบไหน ฉันจะบอกให้เธอรู้ไว้อย่างนะ ไอ้แผนที่เธอคิดเธอฝันเอาไว้อะ ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก เพราะว่าฉัน จะไม่แต่งงานกับใคร นอกจากวิยดา คนเดียว
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ